โอ้พูดถึงลูกสาวไม่ได้เลยคุณ อาการมาเลย
หลายคนเป็นห่วงเลยทีเดียวนะครับ กับพิธีกรอารมณ์ดีนีโน่ เมทนีหลังจากที่โพสต์ภาพขณะที่แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากมีอาการหอบกำเริบ โดยระบุแคปชั่นนะครับหอบกำเริบ อากาศดีจริงๆนะฮะวันแรกก็โดนกักบริเวณเลยนะฮะเพื่อตรวจโควิด วันที่2อ่ะก็ย้ายไปอยู่ห้องปกตินะครับ สุดยอดของการดูแลครับ จากนางพยาบาลดูแลตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งก็มีแฟนๆเนี่ยในวงการแล้วก็นอกวงการเนี่ยร่วมคอมเมนต์เป็นห่วงให้กำลังใจครับ
โดยล่าสุดครับทางทีมข่าวก็ติดต่อไปยังผู้จัดการครับเพื่ออัปเดตอาการนะฮะเผยว่าพี่นีโน่ก็มีอาการที่ไอเนี่ยมาสักระยะหนึ่งละเนื่องจากทำงานหนักแล้วก็บวกกับพักผ่อนน้อยทำให้อาการก็หนักมากยิ่งขึ้น คุณหมอจึงให้แอดมิทที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อพักผ่อนอย่างเต็มที่ส่วนตอนนี้ครับอาการก็ปกติแล้ว และจะได้ออกจากโรงพยาบาลภายในวันนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ